ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาอัปเดตเรื่องการเข้าประเทศไต้หวันกันนะคะ เมื่อวานมีการประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแนวทางหรือนโยบายสำหรับการบินเข้าไต้หวันของแรงงานต่างชาติที่จะอนุญาตให้เข้าก่อนสิ้นปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็แอมจะมาสรุปให้นะคะหนึ่งนะก็คือต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะคะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วก็จะได้สิทธิ์การเข้าประเทศก่อนนะคะสองเมื่อเข้าประเทศไปแล้วก็ยังต้องมีการกักตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือแยกหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องสิบสี่วันแล้วก็ไปกักแบบอิสระอีกเจ็ดวันก็คือเพื่อสังเกตอาการแค่นั้นเองนะคะแล้วก็สามก่อนบินต้องมีการตรวจโควิดก่อนบินเหมือนเดิมและ ตรวจหลังจากกักตัวเสร็จหลังจากที่เข้าประเทศไต้หวันแล้วก็จะต้องมีการตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือข้อสรุปสามข้อสั้นๆง่ายๆนะ